สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับช่องไอ้หนุ่มนอนนาด้วยนะครับก็ทักทายนะครับ ทักทายกับ เอฟ ซี คือเก่า คืออยู่โรงดินพี่น้องคือเก่าบ่รู้สิไปไสนะครับ คือคนทำงานนะตื่นเช้ามาก็ทำงาน นะ ตื่นเช้ามาก็อัดคลิปมันก็เป็นวิถีชีวิตของผมที่นำเสนอไปนะครับ หลายๆอย่างนี่มันก็ แบบว่าที่ตรงตาม เอฟ ซี บ้างบางอย่างก็ไม่ตรงกันก็แล้วแต่แต่ละบุคคลพี่น้อง มันมีอยู่ร้อยคนพันคนนะครับที่ให้ถูกใจทุกคนก็คงบ่แม่นนะครับ เหมือนเราทำอาหารนี่แหละ ขนาดเราเฮ็ดแนวกินกินเองนะครับ บางมื้อก็ยังจ่มว่าเค็ม บางมื้อก็ยังจ่มว่าจางขนาดเฮ็ดใส่ปากเจ้าของนี่พี่น้อง อันนี้ก็คือ เฮ็ดหยังก็แล้วแต่นะครับ มันก็บ่ถูกใจทุกคนดอก นะครับ เหมือนกันนะครับกับการที่เราขายของพี่น้อง หลายอย่างนะครับ มันก็ไม่ได้โดนใจกับทุกคนนะครับสินค้าเรา อาจจะมีจุด ที่ว่าเฮาพอได้ขายได้นะครับ พอได้ประกอบอาชีพได้ก็โอเคพี่น้องไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายนะครับ เหมือนกันพี่น้องกับการที่ว่าผมผลิตดินปลูกขายเนี่ยนะครับ คนรอบตัวนะครับคนในหมู่บ้าน อาจจะว่าเอ้ยสิไปขายไสวะ เขาคือบ่เคยใช้ หลายๆคนนี่ไม่เคยใช้แต่ว่านอกเขานี่ บ่เคยใช้ดินปลูก บ่เคยซื้อดินปลูก เขาคิดซะว่าขุดหลุมฝังแล้วปลูกเลย แล้วมาลองคิดอีกทีหนึ่งดีครับว่าเมื่อก่อนนี่น้ำดื่มที่เราซื้อกินนี่ เคยซื้อกินไหม ถ้าเอาคิดความคิดที่ว่า อยากสิเฮ็ดน้ำกินขายเฮาไปเว้าเมื่อยี่สิบปีที่ผ่านมาสามสิบปีก่อนนี่ เราอาจจะเป็นคนที่ว่า ดูตลก ดูแบบไร้สาระ แต่ทุกวันนี้ โรงงานผลิตน้ำดื่มแถวบ้านเฮานี่ เยอะแยะพี่น้องผลิตแล้วก็ขายได้คือกัน คนก็ซื้อกิน นะครับดินคือกันพี่น้องดินปลูกที่ผมผลิตนี่ คนแถวบ้านผมก็ว่าโอ๊ยประสาปลูกต้นไม้ขุดหลุมฝังปลูกก็ได้บ่เคยซื้อ เขาบ่เคยใช้เลย ก็แม่นครับคนบ้านเราบ่เคยใช้ แต่หลายๆคนนะครับที่จะมาลงทุนค้าขายหรือมาลงทุนเฮ็ดธุรกิจตอนนี้ อาจจะมองตลาดแค่ในหมู่บ้านเจ้าของ หรือละแวกใกล้เคียงนะครับผมสิบอก เอฟ ซี ไว้เลยครับว่า อย่ามองที่ตลาดใกล้ตัวอย่ามองที่ตลาดแถวบ้านเราอันนี้มันแค่ตลาดน้อยๆพี่น้อง คนแค่หยิบมือ นะครับคนแค่หยิบมือความคิดของคนน่ะ แต่ละคนมันบ่คือกัน อย่าเอาความคิดนั่นเนี่ยมาใส่หัวเฮาแล้วก็เฮ็ดให้เฮา ท้อถอยครับ สันเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดไปครับถ้าเฮามีตลาดในหัวใจเฮานี่ในความคิดเฮา เฮ็ดไปดำเนินไป เดี๋ยวลูกค้ามันสิมาเองพี่น้อง คือคนบ้านเราบ่ซื้อก็บ่เป็นหยังครับ แค่มันตลาดแค่นิดหน่อย อย่าลืมว่าประเทศไทยเรานี่มีจักสิบล้านคนพี่น้อง ทั่วโลกนี่มีเท่าใด ลองคิดไปกว้างๆ เอาแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นพี่น้อง ที่ซื้อสินค้าเรา เราก็อยู่ได้แล้วนะครับ เราก็มีลูกค้า เราก็มีอาชีพแล้ว แล้วก็เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้อง มันก็จะ มันก็สิเพิ่มไปเรื่อยๆเดะพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ถ้าเราไม่หยุด มันก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆ คนที่ใช้ก็จะเพิ่มมาเพิ่มมา เราก็เปลี่ยนแนวความคิดคนไปนำครับ น้ำดื่มเมื่อก่อนนี่โอ้ย กินน้ำสร้างก็แซ่บกว่าเด้อบางคนว่า น้ำตาอิหยังล่ะ กินแล้วคือจืดจ่อย อันนี้คือคนในอดีตครับ ความคิดของคนในอดีตก็จะเป็นอย่างนั้น แต่ทุกวันนี้นะครับ โลกมันเปลี่ยนไปนะครับ ทุกอย่างจะเป็นการค้าการขาย เฮานะครับ จงเปลี่ยนเอาที่คนว่าบ่ซื้อนี่ล่ะ มาให้เขาซื้อจนได้พี่น้อง โลกอะสิพาเขาไปเองนะครับ เปลี่ยนแนวความคิด มันสิไปของมันเองครับ บางครั้งนี่ ถ้าเราคิดอยู่ในจุดเดิมๆ คือจั่งพ่อแม่เรานี่ พาเฮ็ดนานี่ว่ามีแต่คนกินข้าว แล้วลองคิดเบิ่งติครับ ซุมื้อคนกินแต่ข้าวบ่ คนบ่ได้กินข้าวเบิดเดะพี่น้อง ข้าว ข้าวนี่ราคาถูกลงนี่นะครับ คิดเบิ่งติล่ะ ขนาดข้าวนี่เป็นอาหารหลักของคนทั่วโลกอยู่ซุมื้อก็ยังเป็น ซุมื้อมันคือถูกลงบัดนี้ ขายก็ยาก คนก็บ่อยากซื้อ ซุมื้อคนก็เปลี่ยนวิ เปลี่ยนวัฒนธรรมในการกินคือกันเดะครับ อย่ามองที่จุดเล็กๆจุดเดียวแล้วเอามาใส่หัวแล้วก็เฮ็ดให้เราท้อถอยพี่น้อง จงมองโลกไปกว้างๆนะครับ อย่า อย่าท้อครับ เฮ็ดอิหยังก็ช่างพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าหลายหลายคนอยากเข้ามาเฮ็ดธุรกิจเจ้าของนะครับ บางเทื่อนี่ อ่า ไปฟังความ ความไทบ้านเราเว้า บางเที่ยก็เฮ็ดให้ท้อถอยก็มีคือกัน ผมก็เคย เคย เคยเป็นนะครับ เคยได้รับข้อมูลจั่งซี้มา แต่นะครับ เมื่อเราได้เฮ็ดไปแล้ว เราได้พิสูจน์ เราได้เห็นมุมมองตลาดแล้วนี่ ความคิดเราสิกว้าง กว้างขึ้นหลายนะครับ จนนะครับ มองข้ามอุปสรรคคำเว้าของคนใกล้ตัวนะครับ มองข้ามออกไปนะครับ เห็นโลกกว้างขึ้นนะครับ ถ้าเราอยู่จุด จุด จุด จุดนี้จุดเดียวนะครับ เรา เรา เราอยู่ในหมู่บ้าน เราเอาแต่ความคิดของคนในหมู่บ้านเรา เรามาคิดนี่ หรือว่าคนใกล้ตัวเรามาคิด ตลาดเราก็สิอยู่แค่นี้แหละนะครับ สิเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่พี่น้องลองเปิดใจ เปิดให้กว้าง แล้วก็พยายามย่างเบิ่งตลาดนำ มื้อใดว่างว่างนะครับ ขี่รถหาเลาะตลาดเล่น การไปเลาะตลาดนี่ก็ไปเบิ่งล่ะครับว่าคนเนี่ย ทั่วไปนี่ เขามักซื้ออิหยัง มักใช้อิหยังแหน่นะครับ มีร้านขายอิหยังเกิดขึ้นใหม่ใหม่นะครับ เอ่อ ตลาดมันมีใหม่ใหม่อยู่เสมอครับ บ่ได้มาจำเจครับ คำว่า โอ้ย ต้องเฉพาะความคิดของคนในบ้านเราเด้อ ของคนในชุมชนในตำบลเราเด้อ ในตำบลเราในชุมชนเรามันก็ตลาดแค่น้อยน้อยครับ มันบ่สามารถมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเราได้นะครับ จงเฮ็ดไปครับ มื้อหนึ่งน่ะครับ มันสิมีลูกค้ามาเองครับ แต่ลูกค้าในกลุ่มกลุ่มนั้นก็สิมักสินค้าเรา ซื้อเราอยู่ตลอด เราก็สิเป็นอาชีพอยู่ตลอดครับ บ่ได้จำเป็นเลยครับ ต้องสร้างตลาดที่ทุกคนยอมรับ แต่หาตลาดที่เขายอมรับเราครับ เดี๋ยวมันสิดีเองนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนพี่น้องนะครับ ไผที่กำลังสิเฮ็ดธุรกิจนะครับ มาค้าขายเนี่ยนะครับ คันสิอยากมาอีหลีน่ะ แต่ว่ามันยากอีหลีช่วงนี้ขายของครับ ถ้าอยากมาอีหลีก็ลองครับ ลองคิดว่าลองเปิดตลาดให้กว้างนะครับ อย่าเอาความคิดของคนใกล้ใกล้ตัวมา มาชี้วัดนะครับ พยายาม พยายามเปิดโลกให้กว้างครับ กินบ่ต้องหลายพี่น้อง นิดหนึ่ง นิดหนึ่งเปอร์เซ็นต์แค่นั้นล่ะก็อยู่ได้แล้วนะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามช่องไอ้หนุ่มนอนนาครับ สวัสดีครับ